เรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ
การดูแลสุขภาพดูซิว่าคนสวยเขาดูแลกันยังไงสักครู่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับริต้าเนี่ยการกินกับการออกกำลังกายสำคัญมาก การกินสำคัญเพราะว่า you are what you eat ก็คือรู้กันอยู่แล้วเนอะว่าเรากินอะไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วเรากินอาหารที่ดีกับตัวเราเนี่ยก็จะส่งผลออกมาต้าจะเลือกทานก็คือผักผลไม้ต้าไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายนี่เป็น key หลักเลยค่ะสำคัญมากเพราะบางบาง feel ริต้าก็อยากจะ active บางทีริต้าก็อยากจะ chill อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่ริต้าชอบที่สุดก็คือโยคะค่ะ เล่นบ่อยค่ะ เป็นอะไรที่ชอบที่สุดเลยค่ะแล้วริต้าว่ามันดีกับร่างกาย เพราะว่ามันได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายจริงๆค่ะผักนี่ทานเยอะๆเลยค่ะเราริต้าเป็นคนชอบทานผักผลไม้อยู่แล้ว ก็เลยโอเคก็เลยดี ของทอดอะไรเงี้ยก็ควรเลี่ยงแต่ว่าหลายคนก็คงรู้อยู่แล้ว ดื่มน้ำเยอะๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องไม่เป็นเรื่องก็อย่าไปคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเสริมนี่ต้องไม่ทานเลยค่ะ ผิวพรรณก็ทาครีมก็สำคัญ เลือกใช้ body lotion แล้วก็ครีมอาบน้ำอะไรที่เหมาะกับตัวเราเหมาะกับผิวของเรา ก็หันมาใส่ใจสุขภาพนะคะสำคัญที่สุดก็สนใจจากภายในเนาะคิดดีทำดีแล้วก็แน่นอนค่ะ ออกมาสวยแน่นอนค่ะ
ค่ะเป็นไงคนสวย
เป็นไงล่ะดาราก็ดูแล
อืมเขาก็มีวิธีดูแลความสวยของเขาเออไม่ใช่ความสวยสุขภาพ
จริงๆดาราเดี๋ยวนี้ก็ออกกำลังกาย อืม
ค่ะดิฉันก็ไปไหนอีกแล้ว <laughs> ดูแลสุขภาพค่ะคุณผู้ชม
ขออภัยนะคะสองคนนี้วันนี้มาแบบว่าไม่เต็มหน่วย
เกิน
<laughs> เกินค่ะ
อ่ะเรามีเรื่องมาคลายเครียดกันดีกว่าอาจจะเครียดอืม
เออ อ่ามาเล่าอ่ามาเล่ากัน
เรื่องน่ากลัวคุณพี่
ผี
พิศวง
ผี
งงงวย
เออ
<laughs> มีอยู่โรงมีโรงพยาบาลอยู่แห่งหนึ่ง
อืม
คนไข้เอ่อเดี๋ยวนะคนไข้โรงพยาบาลแห่งแห่งหนึ่งมีคนไข้ตายบนเตียงเดียวกันห้องเดียวกันเนี่ยเตียงเดียวกันซ้ำ
โอ้โหเยอะดิ
ๆเออหลายคนที่น่าแปลกก็คือตายเวลาสิบเอ็ดโมงเช้า
โอ้ เหรอ
วันอาทิตย์
เอ๊ะใบหวยหรือเปล่า
ไม่คือเขาตายคือเขาตายเวลาเหมือนกันแล้วก็หลายคนแล้วด้วย
อืม อืมอืม
เวลาสิบเอ็ดโมงเช้า
ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
ทุกศพตายตอน สิบเอ็ดโมงเช้าของวันอาทิตย์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ่าเขาว่ามาบรรดาหมอจึงตัดสินใจลงไปที่ห้องผู้ป่วยเพื่อตรวจสอบว่า
อืม อืม
ทำไมถึงตายทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า
อืม
ก็เลยลงไปก่อนสัก สองสาม นาทีเพื่อดูว่าเป็นเป็นอะไรกันแน่ทุกคนก็คอยยืนอย่างอย่างระทึกเลย
อืมอืมอืม อืม อืม
เออปากก็สวดมนต์หมอทั้งหมอทั้งพยาบาลก็สวดมนต์เออ
พยาบาลเออเออ
กลัวกับมีหลวงพุงหลวงพ่อสร้อยสร้อยก็ใส่ปันใส่กันไปเออ
เต็มที่ เออ
หวาดกลัวไงกลัวจะเห็นวิญญาณเออกลัวจะเห็นวิญญาณเฮี้ยนอะไรอย่างนี้
อืมกลัวผีเข้ากลัวผีเข้า อ่า อ่าอ่า
จนเข็มนาฬิกาไปที่เลขสิบเอ็ด บรรยากาศเงียบบรรยากาศเงียบเชียบมากอืม
ตึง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  ตึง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 ใจเต้นไงอ่า
เหมือนเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
วึบ
ไร้เสียงรบกวน
อืม
แม้เสียงลมหายใจก็ไม่ได้ยิน
อืม
และแล้วเข็มนาฬิกาก็เดินมาที่เลขสิบเอ็ด
อืม
บรรยากาศเงียบขึ้นโดยเฉียบพลัน
อืม
อืม
เป็นยังไงอีก
ทันใดนั้น
อืม
พนักงานทำความสะอาดเดินเข้ามา
อืม ว่า
แล้วก็ถอดปลั๊กที่หัวเตียงคนไข้นั้นออกแล้วก็ดูดฝุ่นเสียบปลั๊กดูดฝุ่นจืด คนไข้ก็ชักตาย <laughs> ออกซิเจนอะ
ดิฉันคิด
ปลั๊กออกซิเจนอะ
ดิฉันคิดไปไกลเลยนะคุณแม่เดี๋ยวเวลาหมดลงแล้วนะเดี๋ยวเบรกหน้ามาว่ากันใหม่ดึงปลั๊กออกซิเจนคนไข้ออกไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละคุณนะเบรกหน้ามาเจอเรื่อง
อ่ะ
ต้นตอมะเร็งปากมดลูกค่ะจากโรงพยาบาลจุฬาค่ะ
ค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
อยากสวยค่ะ นี่ยังนั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะเราอยู่เบรกไหน
เบรกสุดท้ายแล้วค่ะ
เบรกสุดท้ายหรือว่าเข้ารายการหรือว่าผิดช่วงเห็นไหมบอกแล้วว่าสมองอัลไซเมอร์มา
อืม เบรกนี้คุณพี่คะต้นตอมะเร็งปากมดลูกอันนี้สำคัญมากเลยผู้หญิงทุกคนจะต้อง
ดิฉัน อ่าไปดูเรื่องสำคัญกันดีกว่านะคะโดยสัมภาษณ์โดยรองศาสตราจารย์นายรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเติมรุ่งเรืองโรเลิศนะคะ
กลัว เออ อืม เสียงสัมภาษณ์ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าหน่วยมะเร็งนรีเวชคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี เนี่ยส่วนใหญ่การเพศสัมพันธ์ก็บอกว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เสมอไปร้อยไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะยังอาจจะติดไวรัสเนี่ยอาจจะติดลักษณะสัมผัสใกล้ชิดนะครับนะเช่นว่ามี สัมผัสใกล้ชิดกันนะแม้แต่จะไม่ไม่ง่ายไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แบบมีการสอดใส่นะแบบผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายกับผู้ชายก็ได้นะครับนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเพศสัมพันธ์แบบไม่สอดใส่เช่นใช้ปาก ก็ยังเป็นได้นะครับ เพราะในปากเนี่ยเขาก็เจอเชื้ออยู่เหมือนกันนะครับ นั้นก็แต่ส่วนใหญ่ต้องเป็นว่ามักจะจากเพศสัมพันธ์นะครับมะเร็งปากมดลูกเป็น มะเร็งซึ่งพบบ่อยที่สุดเป็นอันดับสองของผู้หญิงไทยรองจากมะเร็งเต้านมนะครับถามว่า มะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าพูดถึงสาเหตุตายนะเป็นอันดับหนึ่งนะตายมากกว่ามะเร็งเต้านมครับปีนี้ก็คือตายผู้หญิงไทยเนี่ยรายใหม่ประมาณหมื่นรายตายประมาณ ห้าพัน กว่าคนช่วงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกสูงสุดในผู้หญิงไทยเนี่ยอยู่ที่ระหว่าง สามสิบห้าถึงห้าสิบ แต่อย่างที่เรียนแล้วเนี่ยการติดเชื้อไวรัสเนี่ย จะมักจะติดมันตั้งแต่วัยรุ่นนะวัยรุ่นหลั่นล้าอยู่นะรับเชื้อมาปุ๊บเนี่ยแล้วใช้เวลาพัฒนาเนี่ยถึงสิบห้าปีแต่ประเด็นก็คือว่าคุณผู้หญิงไทยเราเนี่ยไม่ค่อยยอมเป็น นะด้วยความที่อายหรือกลัวเจ็บ ตัวเลขจริงๆก็คือคุณผู้หญิงที่เคยไปตรวจก็แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทั้งชีวิตไม่เคยไปตรวจเลยซึ่งก็ พอสมมติเป็นแต่ตอนต้นเนี่ยถ้ารู้แต่ตอนต้นนะสามารถรักษาให้หายขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เสียดายคือพอไม่ไปตรวจก่อนจะมีอาการมีเลือดออกหรืออะไรผิดปกติไปแล้วเนี่ย ตรงนั้นเป็นเยอะแล้วรักษายากแล้วหรืออาจจะไม่สามารถรักษาหายได้เพราะคือตอนต้นเนี่ย ไม่มีอาการ นะประเด็นก็คือไม่มีอาการไม่มีอาการไม่ได้ไปตรวจปุ๊บก็เลยไม่ทราบว่าเป็นใช่ไหมฮะดังนั้นก็คือแนะนำว่ายังไงก็ตามเนี่ยแนะนำให้ไปตรวจนะครับนะนี่ว่าถ้าอายนะไปตรวจกับหมอย่อมดีที่สุดนะครับแต่ถ้าอายจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็มีนะปฏิบัติกรรมใหม่ว่าให้ไปตรวจด้วยตัวเองนะครับในการตรวจด้วยตัวเองเนี่ยสามารถทำเองที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็โดยที่ไม่ต้องพบคุณหมอเลยนะฮะนะแล้วก็ผลตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์เนี่ยก็ใส่เข้าไปในช่องคลอดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เขาก็ทำแบบขนาดเล็กนะครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถส่งไปรษณีย์ไปที่นะฮะห้องปฏิบัติการตรวจเลยนะครับครับสามประการนะครับสำหรับถ้าให้ห่างไกลมะเร็งปากมดลูกนะฮะอันดับแรกคือลดพฤติกรรมเสี่ยงนะครับนะอย่าไปนะมีเพศสัมพันธ์โดยปลอดภัยนะใช้ถุงยางอนามัยก็ได้หรือว่านะอย่าไปมีอะไรกิ๊กนะครับนะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของการไปตรวจนะฮะที่ตรวจประจำปีแล้วครับตรวจคัดกรองมะเร็งไปตรวจกับคุณหมอยังยืนยันแต่ถ้าอายเราก็มีคำตอบตรงนี้นะครับใช้นะอุปกรณ์ใหม่อันนี้นะครับเก็บด้วยตัวเองได้นะครับอันที่สามก็คือมีการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายอาจจะยังสูงอยู่หน่อยนะครับก็สามมาตรการนี้จะช่วย
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงต้นตอของมะเร็ง
อืม ผู้หญิงก็ต้องเนาะกังวลกันเนาะ
มดลูกนะปากมดลูกอืม
ใครใคร ใครใครๆก็แบบว่าตอนเนี้ยยิ่งไปต้องไปฉีดวัคซีนอะไรนะ เอช พี วี ใช่ไหมคะที่ป้องกันมะเร็งปากปากมดลูกใช่
เหรอ อ๋อ มีวัคซีนออกมาแล้วใช่ไหม
สามเข็ม ใช่ก็คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าฉีดในเอ่อผู้หญิงที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อ่ะ
อืม
จะจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะจะมีภูมิต้านทานคือจะจะ
สร้างภูมิคุ้มกัน
อ่าได้ดีกว่าคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วแล้วไปฉีด
อืม เหรอ
อืมสามเข็มด้วยแพงด้วย
สามเข็มแพงไม่เท่าไหร่นะ โอ้ เจ็บมากเลยนะฉีดยาเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมาน
อืม มีเรื่องเล่าให้ฟัง
อ๋อ ยัง
มีสามี
คุณเธอนั่งอ่านแล้วยิ้มอยู่คนเดียวอ่ะ
สามีภรรยาอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ตื่นเช้ามาก็คือเป็นวันครบรอบแต่งงานของเขาสองคน
เอ้ยอะไรก็ดีเลิศอ่า
เอ อ ภรรยาภรรยาก็แบบอ้อนๆสามี
อ่าคุณค่ะ
ที่รักคะอะไรที่รักครับสามีแต่งแต่งตัวอยู่หน้ากระจกภรรยาก็อยู่บนเตียง
เออ อ่าอ่าอ่า
เออที่รักคะเออเมื่อคืนฝันว่าที่รักซื้อสร้อยเพชรให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วความฝันมันแปลว่าอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยซื้อสร้อยเพชรให้ครบรอบวันแต่งงานก็คือตอนเช้าเป็นวันครบรอบเขา
เออ มีลูก อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันแปลว่าอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยสามีก็ยิ้มก็ยิ้มแบบยิ้ม
อืม อืม
เดี๋ยวตอนเย็นก็รู้เองแหละอะไรอย่างเงี้ยสามีก็พูด
อ่า
ผู้หญิงก็ตื่นเต้น
อ่า
ตอนเย็นสามีกลับมาจากทำงาน
อ่า
ก็มีกล่องของขวัญ
มาให้
มาให้กล่องเล็กๆกระทัดรัด
เออ
ภรรยาเห็นก็แบบว่าโอ๊ยตายแล้วสามีช่างสวีทมากเลย
โอ้ ยตายแล้วเออ
สามีให้อ่า สามีก็ให้นางก็รีบเออคุณภรรยาก็รีบแกะแกะด้วยความตื่นเต้นแล้วก็เปิดออกมาเป็นหนังสือทำนายฝันหนึ่งร้อยแปด
อืมแกะ โอ้ยอะไรล่ะเนี่ย
เป็น
เฟซเขาหายไป
เป็นสามีที่น่ารักมากเลยค่ะ
หน้าเหยียบไม่ว่าสิ
ถ้า ถ้าซื้อสร้อยเพชรก็แค่ได้สร้อยเพชรเส้นเดียวอันนี้ทำนายฝันเอามาให้ตีเลขนะคุณเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งกี่ล้านก็ว่าไป
โอ้
อยากซื้อ
ย
กี่สักกี่เพชรกี่กะรัตก็ได้ซื้อ
เออ ดิฉันจะเอามาต้มใส่
นี่เป็นสามีจะตบ <laughs> หงายเงือบเลย
ต้มฉันไม่ต้มนะดิฉันจะเอามาต้มเลยต้มต่อหน้าเลย
กินข้าวเย็นอันนั้นแหละ
เออ ไม่ใช่ มันจะได้ทำนายขวัญมันจะเข้ามาอยู่ในสมองทุกเรื่องจะได้ไม่ต้องไอ้นั้นไง แค้น
เออแค่
ต้มนั่นเลย
กินข้าวเย็นอันนั้นแหละ
เออก็เธออย่างที่เธอเธอบอกว่าดำจังเลยฉันเนี่ยแค้นจังเลยพี่เจนก็ขาวเคินอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็เลยบอกต้มน้ำร้อนลวก มันจะได้ขาวสมใจ
ไม่ไม่ทุกวันนี้ทำบุญคุณพี่ทำบุญ ด้วยฟองเออด้วยแฟบโอโม
โอ้โห
อธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้เกิดมาขาว
เป็นหนักกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
เออ ถ้าอยากจมูกถ้าจากจมูกโด่งก็ <laughs> ถวายด้วย
อะไรล่ะยาดม
เออ ฟิลเลอร์ <laughs> ขอให้ฉันหน้าจมูกโด่งดั้งโด่ง
อะไรประมาณนั้น
เอ
เอ๊ะ
อ
โอ้ยแล้วถ้าเกิดอยากหน้าอกใหญ่เหมือนเธอล่ะดิฉันน่ะ
ดิฉันก็จะถวายมะพร้าวอ่อนค่ะอืม
เหรอดิฉันมะพร้าวอ่อนลูกเล็กไม่ได้นะ <laughs> ต้องเอาลูกใหญ่
เออมะพร้าวเผา <laughs> มะพร้าวลูกใหญ่กันไปเลยทีเดียว
มะพร้าวเผาไม่ได้ลูกเล็ก
เหรอ
เอามะพร้าวที่มาทำแกงเอาแบบแบบใหญ่ๆอ่ะอืมเพราะทุกวันนี้มันไม่เหลืออะไรไงก็เลยต้อง
อ๋อ เออ ถวายมะพร้าวค่ะคุณผู้ชมสองลูกเลยนะถ้าถวายลูกเดียวเดี๋ยวใหญ่ข้างเดียว
อืม ที่ยกมือไหว้นี่ขอประทานโทษแต่มันเล่นของ
โอ้ขอสาธุพูด
เล่นของสูงนะ
เล่นของสูง
<laughs> ขออภัยค่ะก็แซวกันเล่นๆเนาะแต่จริงๆแล้วก็อยากจะให้โทรกันมานะคะในนามบริษัท Direct Mall หรือว่าผู้หญิงอยากสวยก็มีสินค้าดีๆเยอะแยะมากมายค่ะเราเป็นผู้จำหน่ายส่งแล้วก็ปลีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็ยินด
สนใจสินค้าตัวีไหนโทรมาได้ค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกสายค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ